สวัสดีค่ะมาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นมารีวิว นี่ค่ะ พุดดิ้งปอมปอมปูรินสีเหลืองค่ะ แต่เฟิร์นมีข่าวจะมาบอกนะคะว่าพุดดิ้งปอมปอมปูรินเฟิร์นเขาเซ็ตสีแล้วค่ะ นี่ ลงมาดูค่ะ นี่ มี3สีแล้ว ดี อันนี้เป็นสกุชี่ของแท้ตัวแรกเลยนะคะสีน้ำตาลเนี่ยรสช็อกโกแลตนะคะเนี่ย แล้วก็ต่อมาพี่ฟิล์มกับน้องฟิวจากช่อง Happy Channel นะคะ ก็ให้เจ้าพุดดิ้งปอมปอมปูรินสีชมพูนี้มานะคะ ทีนี้มันก็เหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะครบเซตแล้ว มันก็เลยไปซื้อสีเหลืองมาค่ะ ก็ครบเซตแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เดี๋ยวคุณจะมาบีบให้ดูกันนะคะ น่ารักมากเลยสีเหลืองมีแอปเปิ้ล <laughs> และข้างหลังก็จะเป็นลายเส้นนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่น นี่แล้วก็น้ำตาลช็อกโกแลต นี่น่าจะเป็นรส original นะคะรสพุดดิ้งเลย ช็อกโกแลตนี้ก็ slow อยู่นะคะ มีครีมเป็นสีชมพูแล้วก็มีลายเส้นเหมือนกันค่ะ ส่วนสีชมพูนี่ค่ะ น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ ชุบ จุบ ชุบ ก็มีลายเส้นเหมือนกันค่ะ แท็กก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณต้องขอลาไปก่อนค่ะกับสกุชี่พุดดิ้งปอมปอมปูรินครบเซตแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ